รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพร ศรีศักดินันท์
ข่าวดีสำหรับผู้พิการค่ะ รัฐบาลโดยกรมการจัดหางานนะคะ ได้ร่วมกับสถานประกอบการชั้นนำ ยี่สิบเอ็ด แห่ง ลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยความร่วมมือด้านการส่งเสริมการมีงานทำสำหรับคนพิการ เพื่อเปิดโอกาสให้คนพิการมีงานทำ มีรายได้ สามารถใช้ชีวิตได้อย่างภาคภูมิใจ โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มีการจ้างงานผู้พิการกว่า สองพันเจ็ดร้อย คนค่ะ สร้างรายได้กว่า สองพันสามร้อย ล้านบาทนะคะ พร้อมเดินหน้าผลักดันให้สถานประกอบการและหน่วยงานภาครัฐ จ้างคนพิการเพิ่มขึ้นค่ะ รวมทั้งสร้างตำแหน่งงานที่เหมาะสม และพัฒนาทักษะคนพิการให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน เพื่อสร้างโอกาสในการมีอาชีพที่มั่นคง ยกระดับคุณภาพชีวิตให้มีรายได้อย่างยั่งยืนค่ะ ผู้พิการที่สนใจจะสมัครงานสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศนะคะ หรือจะผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ไทยมีงานทำ หรือที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง และ หนึ่งหกเก้าสี่ ค่ะ